สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเบิดสุขุสุคนมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนามื้อนี้ก็พบพ้อกันในบรรยากาศ ฝนตกรินกับลมหนาวปะทะกันพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็เอ้ยโคตรเย็นเลยพี่น้องมื้อนี้ หนาว หลังจากที่พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ หนาวเย็นมาพี่น้องบัดนี้มาเข้าเมนูร้อนๆนำกันพี่น้องมื้อนี้เมนูร้อนๆของเรามื้อนี้ก็แม่น แกงไก่ใส่หมักผักพี่น้องเอ้ยใส่หน่อไม้ส้มพร้อม
ข่าหัวสิไค สบายดีพี่น้องเบิดซุคน หน่อไม้ส้มล้าง ล้างก่อนเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้มเด้อ จั่งมาใส่ พริก น้ำปลา เกลือ รสชาติอูมามิ ใส่บักโตนลงไปพี่น้อง ใส่ไก่เราลงไป เวลาผ่านไปไวปานขี้ตั๋วพี่น้อง สุกแล้วเด้อ ซิมเบิ่งแล้วในรสชาติมันจางหน่อยหนึ่ง เติมเกลือกับน้ำปลาลงไป
เฮ็ดแล้วจะไปเอา มันซ่าเฮ้ย เบิ่งตะขบมันถูกวะ ไอ้น้องไอ้หนึ่ง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
มาเด้ออย่าลูกอย่าหลานกินข้าวหัวแม่เด้อตอนเช้าแกงไก่ใส่หมกโตน มันสุนาสุตา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้า มันร้อนพี่น้อง มันร้อนบรรยากาศหนาวๆ
สดร้อนร้อนบรรยากาศหนาวหนาวบ่
กินหอดหลายก็มันบ่ได้แล้วเผ็ดนี่เนาะ
เอามาเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน
เดอะคอม
ล้างมือมาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
เดอะคอม
บรรยากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้เราต้องกินอุ่นๆร้อนๆใส่ใส่บ่วงมาเด้อ
บักอามวยกินข้าวกับไข่ดาวบ่
อันนี้เป็นเมนูสลองแล้วเขาพี่น้อง แล้วเขาแล้วน้ำพอดีฝนรินมาตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้นมื้อนี้ ลงมือก่อนแม่ก่อนอยากกินข้าวแห้งๆ อืมเอาโจ๊กห้องบ่เที่ยงเนาะ แซ่บ หอมๆหมักผัก
หาหมูกินว่ามาเด้อ
บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง ทุกๆท่านอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยเด้อ
เพราะมันไปน้ำแดดน้ำลมว่าออนไลน์ก็ได้
หวัดไอ
พญาอัดก็ได้ ไปน้ำแดดน้ำลมบ่ มันสิไปค่อยๆ
อือหือหอมผัก
เจ้าบ่ได้ใส่กระเบื้อนั่นบ่
อือ เราบ่ได้ใส่
คือบ่ใส่น้ำ
ใส่แต่บักพริกธรรมดา
มันก็เป็นคือกันนะทิ่มข้าวสารมันใส่เห็นมันก็ตกเมื่อวาน
แซ่บบ่ เราบ่ได้ใส่ข้าวนะ
อืม ตัวใดคือขับครับ
ผู้เหม็น
เอาแม่นเบิดคือบินได้
บินเข้ามาเทิงทำหน้าเพิ่น
โป่ง ปีกโป่ง
นักโตแฮง
เถาเลย
เหม็นคือไก่ พอเจมแล้ว
เก็บมาไก่ดอกไก่
เข้ากันเนาะไก่กับหน่อไม้ส้มนี่เนาะแม่
เข้ากันอยู่ดอกแม่ว่า
สด สดแห้งบ่ได้พี่น้อง ยังร้อน ค่อยกินค่อยหยำไปเนาะ
สะพ่อปีแม่แม่จ้างเรามาสะพ่อบันโมงโอ้ยมันคือแจะแต่แม่เท้า
อิหยัง
แกงไก่ขนมไว้สม
อืม
ใช้กระเบื้อน้ำแม่
จ้างคนเกี่ยวข้าวบ่
อืมแต่ข้าวไม่เห็ดตะกี้พ่อบันโมงนั่น
เฮ็ดเวียกขึ้นมาเมื่อยๆแหน่เนาะมากินข้าวเนาะอันแซ่บติ
เขากินแล้วแล้วก็เฮ้ยเอ้ยเห็ดกระเพาะแล้วมันเขากินใส่กระตุกไปนั่นแหละกระตุกเล็กใส่เล็ก
อืม
ไปเริ่มมีแค่หนึ่งวันเท่านั้น
แต่ก่อนวันสามสิบพันวันละร้อยแต่ข้าวตะกี้แต่ข้าวสมพายังหน่อยเจ้าจ้าง
วันเช้า
อืมเก้าพันสามสิบ
สามสิบเนี่ยขึ้นแล้ว
เสร็จแล้ว
คนงานแม่น่ะไม่แต่บ่มีแต่คนหนุ่มนะไม่แต่หาคนเฒ่าคนหนุ่มเข้าบ่มาแล้วลุงขายจังว่าคนงานแม่นี่ใส่แว่นมาเกี่ยวเขา
เออ
เอาโจมไง
เออ
ว่าอันนี้บ่สมมันไง
อืมมันจะคนงานเขาอ๋อ
อืมเพิ่นชวนกันแล้วเพิ่นได้เงินน่ะพากันไปตลาดเนาะ
อืม
ตลาดดงเนาะบ่าวพง
เออ
ไปก็ไปติว่าซั่นของกินหลาย
เฮ้ยเขาเหี่ยปาก
ของเราขี่รถจักรได้จอดมันไปน้องแดงมักเบิ่งโทรทัศน์คือกันยามมื้อเช้าว่าก็เฮว่าจะเฮือนลาว
ตะกี้ว่าแม่นมีแต่เฮือนลาวบ่มีโทรทัศน์แถวขุมใต้
เฮือน อืมเฮือนลาวหั่นล่ะเฮือนนายเฉิงหั่นล่ะ
อืม
อืม
โทรทัศน์ก็ขาวดำนี่แหล้วพี่น้องตะกี้ก็ได้
อืม บ้านเฮากับบ่าวซ้าย
พออยากจองฮอดบ่อนนั่งพู้นแหล้วแต่กี้เนาะแม่
จองแล้ว บ่าวซ้ายให้เฮือนละหลังน้อยๆน่ะ
เออ
เพื่อนบุญแล้ว เอาไปลองถอด
อืมจองแล้ว
ไผมาบ่ทันบ่อนนั่งเจ้าของก็พออยากหายอยากร้องพู้นแหล้วเนาะ
อืม
จื่อก่อนเท่าไหร่
หายกันอย่างนั้นเนาะ
โอ้ อืมแม่บ่ไปแม่ บ่มีแม่ก็บ่ไป
พอจะโนจะพูด
อืม
มาเบิ่ง
แม่นแล้วนะ
ยื่นเท่าไทยหน้ารู้ไหม
ขาวดำพอใช่ได้ละเอาออกมาหน้าเขาก็เฮออกไปซุมตาสีซุมพอซุมเจ้านะ
แห่ไปเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งมวยบ่
มวย
มวยมันลงเงินกันได้เนาะตะกี้เนาะ
อืมบ่จัก อืมการพนันนั่นแหละ
อืม
กินข้าวแล้วเราก็จะทานนะลูกกันนี่นะของเฮือนก็เป็นได้นี่ เป็นผมขาว ผมขาวกระเทิง
กินข้าวแลงนำบ่อยากทันบ่
เออเขาจะไปแล้วเขาเคย
ปุดปัดปุดปัดเลยเนาะ
อืม
เจ้าของเงินพันในกินเนี่ยของจุมเฮา คนมาเต็มแล้ว
แม่นนั่นแหละ
ว่าแต่มืดจักหน่อยบ่
อ่า มาแล้ว
นะเดินเจียงขึ้นก็บ่มาอืม
แล้วบ่ายสองโมงเรือ
ลิ้น
ยังอีก ยังเนาะ
แล้วไม่สุกอันใส่ก็บ่
ยัง หน้าพระโขนงหรือช่องเฟซ
อืม เอออึดๆหน้าพอใช่เหรอ
มาหายังไปส่องมาก่อน
คนมากเขาสิไล่ติ
เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ารับชมคลิปแล้วก็กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้สำหรับคลิปนี้สบายดี
คือเด็กหน่อยฮะ
อืมเอา